ขอสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นำมาเพื่อ ให้รู้เกี่ยวกับ การโพสต์สถานะที่เป็นสติกเกอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หน้าตา Facebook ของ เราต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ หน้าตาการโพสต์สถานะที่จะโพสต์เป็นสติกเกอร์ ตอนแรกยังไม่เป็นนะครับ ให้ทุกคน ล็อกเอาท์ออกจาก Facebook ก่อนนะครับ ล็อกเอาท์เสร็จปุ๊บ เรา ไปที่ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จ เราเข้าที่ทั่วไปครับ ทั่วไปแล้วเรามาเปลี่ยนภาษา เลือกภาษาของ iPhone เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จสิ้น ลืมไปครับก่อนอื่น ให้เพื่อนๆลบแอป Facebook นี้ไปก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็น ภาษาที่ใช้ iPhone เป็นภาษาอังกฤษนะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่หน้าต่าง เข้า Facebook กันเลย Facebook เดิมนะครับ Facebook ของแฟนนะครับ แล้วเราเข้าเช็คดูนะครับ Post Feeling ตอนนี้มีสติ๊กเกอร์ขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สามารถ ดาวน์โหลดอะไรได้เลย อย่างสมมติผมจะดาวน์โหลดอันนี้ไว้ สักอันหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าต้องใช้ ภาษาอังกฤษ ตลอดเลยเหรอครับ ไม่นะครับ เราเข้าไป เปลี่ยนค่าคืนกลับมาได้เลยครับ เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย กดผิดกดผิด นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีสติ๊กเกอร์แล้วครับโพสสถานะ Facebook เป็นที่เรียบร้อย ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ